การโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปทอดพระเนตรสภาพป่า และชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรตามดอยต่างๆ ในภาคเหนือ ทำให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ ทรงเปี่ยมด้วยพระวิริยะอุตสาหะ บางครั้งต้องทรงพระดำเนินตามเสด็จขึ้นเขา เป็นระยะทางหลายกิโลเมตร ดังที่หม่อมเจ้าภีศเดชรัชนี ประธานมูลนิธิโครงการหลวงได้ทรงเล่าไว้ตอนหนึ่งว่า เรื่องหนึ่งที่ผมเห็นออกจะประหลาดเกี่ยวกับการเสด็จ คือสมเด็จพระบรมราชินีนาถสำหรับทุกท่านรวมทั้งผู้ชาย การตามเสด็จเป็นเรื่องหนักหนา เวลาปีนเขาชันๆหน่อย ผมยังจำเสียงคล้ายรถจักรไอน้ำจูงขบวนรถไฟขึ้นเขาได้ หันกลับไปดูก็เห็นทหารในขบวนหอบเป็นจังหวะ หนักอย่างนี้แล้วทำไมสมเด็จจึงตามเสด็จได้ด้วยพระพักตร์อันยิ้มแย้ม เวลานับแรมปี เส้นทางอันยาวไกลและยากลำบากของการตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ได้ทำให้พระองค์ทรงย่อท้อ แต่กลับทำให้ยิ่งทรงเข้าพระราชฤทัยในภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และสภาพสังคมของแต่ละภูมิภาค ทรงประจักษ์ในความสำคัญของป่าต้นน้ำลำธารในภาคเหนือ ทรงห่วงใยปัญหาป่าไม้ถูกทำลาย ส่งผลต่อความแปรปรวนของดินฟ้าอากาศ จนกระทบถึงพื้นที่เกษตรกรรมภาคกลาง ได้ทอดพระเนตรเห็นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมถูกทิ้งร้างมากมายในภาคอีสาน นอกจากนี้ พื้นที่ที่อยู่ติดแหล่งผลิตเกลือสินเธาว์จะมีสากเกลือจับตามผิวดิน แผ่กระจายเป็นวงกว้างทำให้เกิดปัญหาดินเค็มอีกด้วย พระองค์ทรงมุ่งมั่นในการตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปทรงศึกษาแหล่งน้ำและพื้นที่พรุในภาคใต้ แม้จะเป็นพื้นที่ยากลำบาก ดังพระราชดำรัสที่ว่า เดินในพรุนี้ต้องการเทคนิคอย่างมาก เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็จะดูด ถ้ายืนนิ่งเมื่อไหร่จะดูดลงไปลึก ข้าพเจ้าก็ยังไม่สามารถสำรวจไปได้ไกล เพราะแต่ละก้าวนี่ยากมากจริงๆ ทรงชื่นชมในธรรมชาติของผืนป่า ที่เห็นนี้คือทรัพยากรของพรุอย่างหนึ่ง ก็ลูกมะไฟ ไม่เคยเห็นมะไฟป่าสวยอย่างนี้เลย ทรงศึกษาเรียนรู้คุณประโยชน์ของป่าชายเลน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอธิบายให้ข้าพเจ้าฟังว่า ป่าไม้ชายเลนนี้ก็คือที่ที่เพาะพันธุ์ปลา ปลาจะมาวางไข่ และปลาตัวเล็กตัวน้อยจะอาศัยป่าชายเลนนี้เป็นที่อาศัยจนกว่าจะเติบโตแข็งแรง เส้นทางการเสด็จพระราชดำเนินเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทุกภูมิภาค จึงเป็นเส้นทางที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงเรียนรู้เรื่องป่า ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ทรงเทิดทูนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นดั่งดวงประทีปส่องนำทางพระองค์ ในการทรงงานฟื้นฟูอนุรักษ์ป่า และทรัพยากรธรรมชาติของแผ่นดินไทย